วัสดีค่ะ วันนี้ป่านจะมาไขข้อข้องใจนะ สำหรับดอกเบี้ยลดต้นลดดอกที่จะมีประกาศวันที่ 10 มกราคมปีหน้าว่าที่ลูกค้าอาจจะแบบมีการเข้าใจผิดนะคะว่า ลดต้นลดดอกก็จะเป็นเหมือนบ้านที่ว่าเราโปะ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 ไปแล้วก็ยอดจัดรถของเราเนี่ยก็จะถูกลงจริงๆแล้วไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าเป็นตัวนี้มันจะมีข้อแตกต่างกัน2แบบนะแบบที่1เลยนะคะบ้านเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันสามารถขึ้นได้แล้วก็ลงได้ด้วยตลอดระยะเวลาผ่อนไม่ว่าจะเป็น 20 30 40 ปีเนี่ยตรงนี้ดอกเบี้ยสามารถขึ้นได้หมดหรือว่าลงได้ตลอดสัญญานะตรงนี้แต่ รถยนต์เนี่ยไม่สามารถขึ้นหรือว่าลงได้นะคะดอกเบี้ยก็จะเป็นแบบคงที่เท่าเดิมตลอดอายุสัญญาไม่ว่าลูกค้าจะผ่อน 4 5 6 7 ปีและข้อแตกต่างอีกแบบนึงเนี่ยก็คือ บ้านสามารถโปะได้นะคะจ่ายเกินกำหนดของค่างวดเราได้ เพื่อที่จะเอาไปลดในยอดกู้ของเรามันก็จะลดลดลดลงไปอีกถ้าเราจ่ายเกินในส่วนของตัวบ้านนะ แต่รถยนต์ถึงเราจ่ายเกินไปก็ไม่มีผลกับตัวต้นตรงนี้มันแค่จะเอาหนี้ไปแขวนไว้นะแล้วก็เอาไปตัดในรอบถัดไปแค่นั้นเองค่ะก็คือลดต้นลดดอกเท่ากับไม่มีผลนะคะเกี่ยวกับรถยนต์ตรงนี้นะแต่คราวนี้เขามีประกาศใหม่ก็คือ ในส่วนของตัวข้อกำหนดว่ารถยนต์ใหม่เนี่ยดอกเบี้ยไม่ให้เกินร้อยละ 10% ส่วนรถยนต์มือสองเนี่ยก็จะไม่เกิน 15% และรถจักรยานยนต์เนี่ยไม่เกิน
23
เปอร์เซ็นต์ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละแบงค์เนี่ย ก็ไม่เกินอยู่แล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยยิ่งรถใหม่เนี่ย ค่อนข้างดอกเบี้ยถูกอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละที่เขาก็มีการแข่งขันกันดอกเบี้ยเนาะตัวไฟแนนซ์แล้วก็ ประกาศใหม่เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการปิดบัญชีเท่านั้นนะตรงนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ผ่อนตรงผ่อนปกติตลอดจนถึงครบสัญญาเนี่ยไม่มีผลปิดบัญชีเท่านั้นปิดแบบไหนบ้างปิดเป็นแบบขั้นบันไดนะมี3แบบด้วยกันแบบแรกลูกค้าชำระค่างวดไม่เกิน1ใน3เช่นค่างวด60งวดลูกค้าชำระยังไม่ถึง20งวดแล้วไปปิดบัญชีเนี่ยเขาจะมีส่วนลดดอกเบี้ยนะให้ไม่น้อยกว่า 60% ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแบงก์อีกทีนึงเนาะว่าจะแบบ พิจารณาที่เท่าไหร่นะแต่ต้องไม่น้อยกว่า 60% แล้วก็2บันไดขั้นถัดไปก็คือชำระค่างวดเกิน1ใน3เช่น60งวดลูกค้าผ่อน21งวดขึ้นไปนะคะตรงนี้ เขาก็กำหนดไว้ว่าลดดอกเบี้ยไม่น้อยกว่า 70% และบันไดขั้นสุดท้ายก็คือลูกค้าชำระค่างวด เกิน2ใน3ขึ้นไปอย่างเช่น60งวดแล้วผ่อน เกิน40งวดขึ้นไป เขาก็จะ ปิดดอกเบี้ยนะคะก็คือลดดอกเบี้ยให้ทั้งหมดไม่ต้องเสียดอกเบี้ยจ่ายแค่เฉพาะยอดที่เหลือก็คือมีประโยชน์ตรงนี้นั่นเองสำหรับปิดบัญชีเท่านั้นนะในกรณีที่ว่ามีผลประกาศใหม่ตรงนี้ แต่คราวนี้ลูกค้าที่ จองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ทำสัญญาก่อนวันที่ 10 มกราคมมีข้อดีตรงไหนบ้าง ก็คือบอกเลยดอกเบี้ยถูกกว่าปีหน้า เพราะว่าปีหน้าเนี่ยหลังจากประกาศตัวนี้ไปเนี่ยธนาคารเขาก็จะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นมาเท่าที่ดูเบื้องต้นนะตรงนี้แล้วก็2นะคะ เกณฑ์พิจารณาของธนาคารการจัดไฟแนนซ์เนี่ย ปีหน้าก็จะค่อนข้างเข้มข้นขึ้นแล้วก็เงื่อนไขอาจจะเยอะขึ้นเช่นคนค้ำหรือว่าเกณฑ์รายได้ต่างๆนะคะเขาก็จะมีการ ปรับเพิ่มขึ้นด้วยค่อนข้างยากกว่าปีนี้ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับลูกค้าที่ยังลังเลอยู่นะก็ลองพิจารณาดูนะคะตรงนี้ ถ้าลูกค้าผ่อนงวดปกติ ไม่มีการปิดบัญชีออกปีนี้ก็คุ้มแน่นอนค่ะตรงนี้เพราะว่าดอกเบี้ยก็ได้คุ้มเนาะแถมพิจารณาเกณฑ์ก็ไม่ยากอีกต่างหากเนาะ และถ้าลูกค้าสงสัยตรงไหนนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ค่ะเผื่อป่านจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาแจ้งให้ลูกค้าฟังอีกทีนึงนะคะและวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย